ว่าว่ามันแบบอ๋อมันเป็นจออันเล็กๆอยู่ตรงนี้เหรอ
Wi-Fi Wi-Fi
ถ้าเอาออกมามันจะ
เอาเทคก่อนหน้านี้
แงว
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
อยู่ในร้าน
อยู่ในร้านครับใช่ แล้วตอนสุดท้ายอ่ะตอนก่อนจะออก
ไม่ค่อยอยากทำงานกับคนนี้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันปล่อยมันออกมาเองไหม
มีการเปลี่ยนแปลงตอนจบของ เอ็ม วี นิดหน่อยนะแล้วว่าจบที่บ้านดีกว่าก็เลยวุ่นหากันว่าบ้านไหนดีสุดท้ายมาออกเป็นบ้านของพี่แน็กครับ ตาวาก้า
ใช่ครับแม็ก เขาใช่
ตาวาก้าสตูดิโอครับนี่ ครับครับ พี่บัวยืนพิงบันไดเลื่อนฝั่งฝั่งซ้ายนะครับไปพอลงไปปุ๊บก็คือหันยกยกกล้องมาแล้วก็ถ่ายพี่บัวเลยประมาณนะครับ
ผมผมนำไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พี่บัวบอกว่าเฮ้ยอย่าถ่าย โอเคครับคัดครับ
ว่าดื้อไหมฮะ
จะบือโบครับพี่
Saturday night ใช้เวลาด้วยกัน
พี่บัวมองตาพี่ไบร์ทครับ
คุยกัน
ดี ครับครับครับผ่านครับผ่านพี่ไบร์ทเหมือนกับว่าให้พี่บัวมาปั่นแทนครับลงจากจักรยานแล้วเหมือนกับว่าให้พี่บัวมาปั่นแทนให้หน่อย คนถอยมาให้เห็นพี่บัวปั่นให้ฮะ จะปิดกองแล้ว
ไม่เป็น บอกเขาจอดเลย
พี่ต้นพี่ต้นน่ะรถจักรยานจอดตรงนั้น
เขาบอกจะเขาฟันกลับมา
แงว